ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาขอหวยกับเจ้าแม่ประดู่ครับเจ้าแม่ประดู่ของท่านนะครับ เจ้าแม่ประดู่ โชคลาภ เจ้าแม่ประดู่นะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมดูโชคนะครับ โชคกับเจ้าแม่ประดู่นะครับเจ้าแม่จะประทานโชคให้ไหมครับ ขอโชคให้แก่ลูกหลานเลยเด้อเจ้าแม่เด้อ ผู้ชมเห็นเลขอะไรก็บอกนะครับแล้วแต่โชคใครโชคมันแล้วแต่เจ้าแม่จะอนุญาตนะครับ ผมก็เห็นนะครับ แม่ประดู่ท่านเคยให้โชคถูกบ่อยนะครับแต่ก่อนหลายปีแล้ว นี่ถ้ามีโชคก็มาขอท่านก็ประทานให้นะครับ ลูกหลานให้โชคนะเจ้าแม่ประดู่ บอกให้แก่ลูกหลานเด้อลูกหลานเดือดร้อนมาขอพึ่ง มาทานโชคให้แก่ลูกหลานเลยเด้อเจ้าแม่ประดู่ อะไรคอมเมนต์มาได้นะครับคลิปนี้ ไปไหว้พวงมาลัย เจ้าแม่ประดู่นะครับ ต้นประดู่ครับริมทางครับสมัยก่อน ปีมีคนถูกสามตัวตรงๆครับเคยเอาหัวหมูเอาอะไรมาไหว้แต่ก่อนไหว้ของเยอะ แต่เขตเอาออกหมดเขตไม่ให้ไหว้ครับ ก่อนมีคนถูกสามตัวตรงๆหัวหมูเอาผ้าเจ็ดสีมาปลูก เขตเอาออกหมด ไม่ให้ไหว้ ขอเจ้าแม่ประดู่จงประทานพรให้แก่ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
ยายมันไม่คุยโทรศัพท์ไม่ติดสักทีว่ะ เออ
ท่านผู้ชมผ่านมาทางนี้ก็แวะไหว้เจ้าแม่ประดู่และขอโชคได้ครับที่โค้งศาลาเหล็ก โค้งทาวน์เฮาส์ตรงกับข้ามกับคลินิกสุขสวัสดิ์ที่หกนะครับ คลินิกเปิดใหม่นะครับ ขอพรกับเจ้าแม่ได้นะครับ นี่ก็ทางช่องก็ขอขอบคุณแอดมินทุกคนนะครับที่เข้าติดตาม กดกดแชร์กดไลค์เพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับคลิปต่อไปก็ จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคนะครับโชคใหม่นะครับผมขอให้โชคดีทุกคนวันนี้ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับ ก็เป็นต้นประดู่ครับริมทางครับสมัยก่อน ปีมีคนถูกสามตัวตรงๆครับเคยเอาหัวหมูเอาอะไรมาไหว้แต่ก่อนไหว้ของเยอะ แต่เขตเอาออกหมดเขตไม่ให้ไหว้ครับ ก่อนมีคนถูกสามตัวตรงๆหัวหมูเอาผ้าเจ็ดสีมาปลูก เขตเอาออกหมด ไม่ให้ไหว้ ขอเจ้าแม่ประดู่จงประทานพรให้แก่ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
ยายมันไม่คุยโทรศัพท์ไม่ติดสักทีว่ะ เออ
ก็งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกหกก็ขอให้ปังๆนะครับเจ้าแม่ ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับวันนี้ครับขอให้ดีนะครับสวัสดีครับ ก็งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกหกก็ขอให้ปังๆนะครับเจ้าแม่ ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับวันนี้ครับขอให้ดีนะครับสวัสดีครับ